ฮัลโหลชาว Hero Game Shop วันนี้เรามารีวิว Mini Dock สำหรับ Nintendo Switch โดยเฉพาะจากแบรนด์ Aolion นะครับ ซึ่งสีที่เราหยิบมารีวิววันนี้ก็จะเป็นสีนีออนนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับ นี่ใส่ซองกันกระแทกกันรอยมาให้อย่างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่แถมมาให้ในกล่องก็คือคู่มือนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอ่านคู่มือครับจะได้รู้นะครับว่าวิธีการใช้งานจริงๆแล้วมันเป็นยังไงตามคู่มือยังไงนะครับ มาเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าว่ามันเล็กแค่ไหนนะครับผมที่บอกว่ามินิก็คือไม่เกินคำว่ามินิจริงๆ ก็คือเล็กมากดูดิผมวางบนฝ่ามือก็คือเต็มฝ่ามือผมใหญ่กว่ามากเลยอะพอร์ตด้านหลังจะมี สาม พอร์ตนะครับผมจะเป็น HDMI USB สามจุดศูนย์ แล้วก็ Type C นะครับมีปุ่ม power ในตัวด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องยุ่งยากลุกไปปิดนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วมีไฟสถานะบอกด้วยสวยๆแบบนี้เลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับผมยังมีฝาปิดด้านหน้าดีไซน์เก๋ๆนะครับผมเป็นแบบแม่เหล็กนะครับผมยึดติดแน่นแน่นอนนะครับ จะมีตัวกันลื่นด้วย สี่ มุมนะครับผมให้มาแบบนี้เอาไว้สำหรับกันลื่นนะครับ มาทดลองใช้กันดีกว่า ตอนนี้เราก็ต่อ HDMI เพื่อเอาไปขึ้นจอ แล้วก็ต่อ Type C เพื่อให้มันเป็นชาร์จแบตในตัวสำหรับตอนเสียบนะ เดี๋ยวเราจะเสียบ Nintendo Switch ให้ดูนะครับผมลองเล่นดูก็ภาพชัดเร็วไม่ delay เลยนะครับผมก็ชัดคมมากๆ เราก็ลองเล่นมาริโอสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนี่ยถึงจะบอกว่าเป็น mini dock ก็เถอะแต่ว่าคุณภาพไม่มินิเลยนะครับผมคุณภาพแบบคับแน่นมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า iPad ที่มีพอร์ต Type C สามารถต่อได้หมดเลยนะครับ แต่ต้องเป็นพอร์ต Type C เท่านั้นนะ แล้วก็จะลองดูหนังสักเรื่องหนึ่งจาก Netflix นะครับผมก็เสียบเข้าไปก็ถ้าเคสใครหนาๆอาจจะต้องถอดเคสก่อนนะครับ นี่เลยแล้วก็เข้ามาที่ Netflix แล้วก็ดูหนังก็คือโอ้โหภาพคือแบบชัด ลื่น คม ไม่กระตุกรองรับ โฟร์ เค และ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล หกสิบ เฮิรตซ์ถึงจะบอกว่าเป็น mini dock แต่ว่าคุณภาพไม่ได้มินิตามไปด้วยเลยนะครับผมคุณภาพคับแน่นมาก แล้วก็เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่อยากลดขนาดของเจ้าตัว dock เวลาพกพาไปข้างนอกอะไรอย่างนี้นะครับผมสนใจสินค้ากดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ